สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีทุกชนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช นะครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปแจกนะครับผมแจกสูตรนะครับ ผมลาวพัฒนานะครับผม นะครับ สูตรที่3นะครับผมสูตรที่3นะครับตรงนี้คือสูตรที่2นะครับผมเพิ่งลงให้ไปเมื่อวานนะครับ ก็มาดูกันครับว่านะครับผม ก่อนไปดู แจกสูตรนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ FC ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ขอ FC ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชค มีลาภ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม นะครับ มาดูครับผมเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ วันที่นะครับ แจกสูตรนะครับผมแจกสูตรวันที่10 12นะครับผม12นะครับ <coughs> เลข นาคราช นะครับ12 มีนานะครับผม68 สูตรทุกสูตรนะครับ FC เมื่อเลขราช แจกไปแล้วนะครับผมเก็บไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ แต่มันจะเดินสั้นเดินยาวนั้นนะครับ FC ต้องไปทำเองนะครับหลังจากนี้ไปนะครับ เห็นมันหลุดก็อย่าทิ้งนะครับผมเพราะสูตรนี้มันเป็นแม่สูตร ที่เดินยาวๆนะครับใช้ได้จริงนะครับผมเลขราชนำแบ่งปันนะครับผม นะครับผม แจกสูตรนะครับผม ลาวพัฒนานะครับ ต่อไปนะครับผมเลขราชก็ว่างก็จะลงแจกสูตรให้นะครับสูตรมีเยอะมากนะครับจะทยอยลงให้นะครับผมตามเวลาที่สะดวกของเลขราชนะครับ แจกสูตรลาวพัฒนานะครับผม นะครับ รูดบนล่างนะครับ เลขราชจะเริ่มนะครับเดี๋ยวนะ มันจะได้ทั้งหมด กี่อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เอา12เลยก็แล้วกันนะครับผมเอาตามนี้เลย นะครับคงจะวินกันได้อยู่นะครับ มาดูครับผม เลขราชจะเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก5 8 8 7 7 4นะครับผม5 8 8 7 4ครับ ไม่ใช่8 8 5 8 8 7 7 4ครับผมนะครับ สูตรครับผมใช้นะครับผมใช้หลักหน่วยบนบวก9นะครับผม นะครับ บวกกันเลยครับผมนะครับ9บวก4เท่ากับ13นะครับเอาแต่ตัวท้ายก็คือ3นะครับยก1เท่ากับ4ยก1เท่ากับ5ยก1เท่ากับ6ยก2เท่ากับ8ยก1เท่ากับ9นะครับผมนะครับ FC นะครับ ทั้งหมดจะได้6คู่วินนะครับผมเมื่อนำไปวินจะได้15คู่เจาะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ผลที่ออกนะครับผม5 8 6 0 4 5ครับผม นะครับ เข้าตัวใดก็ FC เข้าไปที่45บนนะครับผมนะครับ45บนตรงนี้นะครับ เราก็มาเดินแม่สูตรต่อครับ5บวก9เป็น4ครับผม4ยก1เป็น5 5ยก1เป็น6 6ยก1เป็น7 7ยก2เป็น9 9ยก1เป็น0ครับ นะครับ ผลที่ออก2 9 4 6 4 7 2 9 4 6 4 7นะครับ เข้าตัวใดครับ FC เข้าไปทั้งบนทั้งล่างนะครับเข้าที่46และ47นะครับ นะครับผม เดินสูตรต่อครับ7บวก9เหลือ6นะครับ ยก1เป็น7ครับยก1เป็น8ยก1เป็น9 9ยก2เป็น1 1ยก1เป็น2นะครับ ผลที่ออกครับ FC ผลที่ออก4 2 4 1 7 6 4 2 4 1 7 6นะครับ เข้าตัวใดครับ เข้าไปที่6776บนนะครับผม นะครับ ครับ เดินสูตรต่อครับ6บวก9เหลือ5ครับ ยก1เหลือ6ครับ ยก1เป็น7ครับยก1เป็น8ครับ ยก2เป็น0ครับ ยก1เป็น1ครับ นะครับผม ผลที่ออก4196 4196 81ครับ เข้าตัวใดครับ FC เข้าไปที่81บนนะครับผม นะครับ นะครับ เดินสูตรต่อครับ9บวก1เป็น10นะครับก็คือ0นะครับยก1เป็น1ยก1เป็น2ยก1เป็น3ยก2เป็น5ยก1เป็น6นะครับ นะครับ ผลที่ออกครับ FC 49 67 05 49 67 05นะครับ เข้าตัวใดครับ เข้าไปที่05นะครับ บนนะครับ ครับ05บน นะครับผม เดินสูตรต่อครับ9บวก5นะครับเป็น4นะครับ14นะครับยก1เป็น5ยก1เป็น6ยก1เป็น7ยก2เป็น9ยก1เป็น0นะครับผม นะครับ ผลที่ออกครับผม9 9 4 5 2 8นะครับผม เข้าตัวใดครับ FC เข้าไปที่45ล่างครับ นะครับผม สูตรทุกสูตรนะครับผมเมื่อแจกไปแล้วก็ จดไว้นำไปใช้งานนะครับผมนะครับ เดินสูตรต่อครับ8บวก9เท่ากับ7นะครับ7ยก1เป็น8 8ยก1เป็น9 9ยก1เป็น10เป็น0นั่นเองนะ2 10ยก2เป็น2นะครับ2ยก1เป็น3นะครับ ผลที่ออกครับผม 248994 248994 นะครับผม เข้าตัวใดครับ เข้าไปที่ 89 ล่างนะครับผม นะครับ เดินสูตรต่อครับผม 3 4 5 6 2 8 9 ครับผม นะครับ ผลที่ออกครับผม 602439 60 24 39 นะครับผม เข้าตัวใดครับผม เข้าไปที่ 39 บนนะครับผม นี่ครับ นะครับผม ดูต่อครับผมวันที่เดินสูตรต่อครับ9บวก9นะครับเป็น 8 เป็น 9 เป็น 0 เป็น 1 เป็น 2 เป็น 3 เป็น 4 นะครับ ดูต่อครับผลที่ออก 050 050 411 ครับผม 411 เข้าตัวใดครับ FC เข้าไปที่ 04 ล่างนะครับ นะครับผม นะครับ เดินสูตรต่อครับ1บวก9เท่ากับ0นะครับเท่ากับ10นั่นเองนะครับ1 2 3 5 6นะครับผมทันไหมครับผม FC นะครับพอดีเลขราชปวดตานะครับผมปวดตา ก็เลยรีบเขียนนะครับผมเพราะว่า ปกติเลขราชตาเจ็บอยู่แล้วนะครับวันนี้เจ็บมากครับผม นะครับ ผลที่ออกครับผม662160เข้าตัวใดครับผม เข้าไปที่21และ60นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC นี่ครับ นะครับผม เดินสูตรต่อครับ0บวก9เท่ากับ9ครับ0 1 2 2 4 5ครับผม นะครับ ผลที่ออก4 4 5 2 1 5 4 4 5 2 1 5นะครับ อันนี้ก็คือออกวันที่8ที่ผ่านมานี่เองนะครับผม8มีนานะครับ8มีนา วันที่7มีนาครับผม7มีนานะครับอันนี้5มีนา อันนี้วันที่3มีนาครับ นะครับเอาแค่นี้แหละครับ นี่เราไม่ได้จดมานะครับ ทีนี้เราต้องมาวินครับทีนี้นะครับ พวกนี้คือไม่ได้ทำให้ดูเพราะเวลาช่องไฟมันน้อยนะครับ วินแล้วจะได้นะครับผมหา คู่วินก่อนครับ5บวก9นะครับเป็น4นะครับผม เป็น4เป็น5เป็น6เป็น7เป็น9เป็น0นะครับผม นะครับผม วินเลยครับผม4 5 4 6 4 7 4 9 4 0 5 6 5 7 5 9 5 0 6 7 6 9 6 0 7 9 7 0 9 0ครับ นะครับ นะครับผม เด่นล่างนั้นก็จะมี6นะครับ6320นะครับ6320นะครับ สังเกตว่านะครับระยะหลังมาเข้านะครับบนล่างนะครับเข้าบนล่างนะครับ เข้าบนล่างนะครับ FC นะครับ เข้าบนไปกี่ครั้งครับ1 2 3 4 5 6 7เข้าล่าง1 2 3 4 5นะครับเพราะนั้นก็จะเน้นบนนะครับสูตรนี้ นะครับ สูตรนี้นะครับบนนะครับผมบนเลขนาคราชนะครับ ต้องย้อนกลับไปดูคลิปของเลขนาคราชนะครับ นะครับผม FC แป๊บหนึ่งครับ ย้อนกลับไปดูคลิปของเลขนาคราชคลิปแรกนะครับ คลิปแรกคลิปแรก คลิปแรกคลิปแรกเนี่ยครับ นะครับผม9867นะครับ9867ตรงนี้มีเท่าไหร่ครับ นะครับ679นะครับ679นะครับ นะครับ นะครับผม เลขราชจะเอาเด่นๆให้เลยนะครับผมนะครับ4 6นะครับ นะครับ4 6 9 0นะครับ4 6โอ้หมดเลยครับผม มีแค่4มีแค่57ตัวเดียวไม่ติดนะครับ มีแค่ <laughs> นะครับผม นะครับเน้นบนไปที่4กับ6นะครับ เน้นบนไปที่4กับ6นะครับตรงไหนมี4มี6เอาหมดเลยครับ นี่นะครับ FC เอาละครับผม เหลือกี่คู่ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับ FC มองเห็นไหมครับ แจกสูตรนะครับผม นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นนะครับ ว่าควรจะมาบนหรือล่างอย่างไรนะครับ สูตรนี้จะเห็นว่าเริ่มเข้าบนล่างนะครับ บนล่างเพราะนั้นสูตรตรงนี้จะมีเป็นทั้งบนล่างนะครับ บนล่างนะครับ ถ้าล่างครับล่างจะติดไปที่0นะครับผม0ก็มี 40 50 60 70 90นะครับล่างนะครับ ถ้าบนนะครับเน้นไปที่4นะครับ4นะครับผมเน้นที่4นะครับ เลขกระดาษเน้นให้เลยครับ4ก็ติดที่46ครับผม นะครับผม49 47นี่ครับ นะครับผม5คู่ครับผม นะครับ FC นะครับ มองเห็นไหมครับ มาดูครับผมนะครับเลขราชสรุปให้ฟังนะครับ นะครับผมแจกสูตรนะครับผมลาวพัฒนานะครับ ตรงนี้คือวันที่12นะครับที่จะออกผลนะครับ สูตรนี้ความคิดเห็นของเลขราชน่าจะเป็นบนนะครับเป็นบนและล่างนะครับบนล่างด้วยนะครับ ถ้าสูตรมันเข้าทั้งบนทั้งล่างอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ บนล่างนะครับ ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ0นะครับในสูตรล่างมี0ก็คือ40 50 60 70 90นะครับ ส่วนบนนั้นติดบนไปที่4นะครับ4กับ6นะครับ บนนะครับผมโอกาสที่จะมาบนนะครับผมนะครับเลขราชทำให้ชม นะครับเลขติดบนนะครับผมเลขติดบน เลขติดบนนะครับผม 6x นะครับผม 4x นะครับผม 2x ครับผมนี่คือเลขติดบนนะครับ นะครับผม แคปหน้าจอได้เลยนะครับผมนะครับ แต่ในนี้ไม่มี2นะครับผมแต่สูตรอื่นมี2นะบนนะครับ นั้นถ้าไม่มี2ก็จะเหลือแค่6กับ4ตรงนี้ในสูตรนี้นะครับ ครับผมท้ายนี้นะครับผมเลขนาคราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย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 ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ